เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย ตามพระเจ้าหน่อยตามพระเจ้าหน่อยตามพระเจ้าหน่อย เข้าเข้าเข้า
<chuckles> <chuckles> เดี๋ยวพาคนออกไปอีก
โอ้จะเข้า safe zone อย่างเดียวเลยอ่ะแล้วบอกแล้วพวกกูอยู่ safe zone นิดไหม
เออ
เฮ้ยใครมาวะวะมันแรงยังวะ
ทำไมแรงจังอ่ะ โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้หายเลยทีเดียวเอง
โอ้แม่งไม่ได้ยิงแม่งโคตรแรงเลยวะ <coughs>
รวบไปอยู่หน้า safe zone ดิพี่ แม่งเข้า safe zone อย่างเงี้ย
รวบ ถอยมาได้ปะถอยมายาวๆเลยไม่เข้าอีกอะ <coughs> ข้างหลังข้างหลังมาจูรูหน่อย จูรูอยู่ข้างหลัง เอจูรูตาย ถอยถอยมาหน่อยเลยแม่ง ถอยไปได้เอ้ยไอไอโดนไอโดน โอ้ช่วย ช่วยไอหน่อยช่วยไอหน่อย
ดันถอยกลับมาแล้ว
ทำอะไรเพื่อนกู
มันจะหนีเข้า safe zone อีกแล้วนะ
ไร
ไม่หนีไม่รอด <laughs>
โอ้ ถอยถอยครับถอยครับหมดชุดแล้วถอย
เออ safe zone